หนังมันเดี๋ยวข่อยทายมันงามๆนี่สีธรรมชาติ
อืม นี่นะ
หนังธรรมชาติ ไอ้ที่แดงๆเนี่ยจะ ไปนิยมกินเลย หนังแดงๆนะ
อ๋อ
เขาสีท่าเนาะ
สีใส่สี
เออ
ใส่ก็
คำว่าเขากินน่ะเนาะ
อืมผมผมไม่ชอบใส่สี
อันนี้หนังที่จะเปลี่ยนไปเองมันดอก
มา
เออ
อืม
แกนใหญ่ก็เจ็ดสิบ
อืม
เจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าทีนี้เขียงมันไม่เอา
อืม
เจ็ดสิบห้ารุ่นมันก็นู่นล่ะเป็นร้อยโลอ่ะ
ครับ
อย่างนี้เก้าสิบเงี้ยเขาก็เอาไปได้ใช่ไหมล่ะ ตอนนั้นก็ส่งเข้ามาหาหมูหันวันนี้
หมูหันก็ไซส์สี่สิบห้า
ก็ตั้งแต่เจ็ดสิบลงอ่ะผม
อ่า
เจ็ดสิบลงมา
แล้วก็เอาเอามาใส่น้ำจิ้มหม้อน้อยมาใส่
ก็สับเนื้อ กับหนังต่างหากมันว่า เข้าไปยังไงไหน
เขาจะเอาไปวัดแล้วก็ต้องสับเนื้อต่างหากสับนี้ต่างหากหนังต่างหากไง
เออ
เอา เอามาสักสอง ถ้วยเหลี่ยมใหญ่ๆก็ได้ตัวถ้วยเหลี่ยม
โอเคไหม
ใช่ใช้ได้
พอหมดเลยเด้อ
ว่ามันตะเกียบ ไปเลย
ลุงการหมูหัน อยู่อำเภอห้วยโจด
เบอร์
ตำบลวัฒนานครเอ้ยเอออำเภอวัฒนานครตำบลห้วยโจด ศูนย์ แปดสอง เก้าศูนย์เจ็ดแปดสามสี่หกครับรับรองว่ารับประกันความกรอบ ความอร่อย
เนี่ยหมู
หมูตัวใหญ่
หมูหัน หมูหัน
ความกรอบของเขา เสียอย่างนี้ถ้า ไม่ถนัดแตกหมด
อืม
ไม่เป็นไรพี่ นี่ชิมได้นะคะ
ครับ